สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะ ต้นไม้ที่ต่างประเทศนะคะ ว่าเขาชอบอะไรกันบ้างหรือเราต้องรีบปิดปากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะว่าที่นี่เขาชอบต้นไม้อะไรกัน แล้วก็ต้นไม้อะไรที่ฮิตที่สุดตอนนี้นะคะ ไปชมกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เดินดูกันเลยนะคะ อย่างที่นี่นะคะเขาจะจัดการขายต้นไม้เขาจะจัดสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ อย่างเช่นต้นไม้พวกนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลิลลี่เนาะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้นะคะ อย่างที่บ้านเราเขาก็มีนะคะ อย่างพวกดอกหน้าวัวอะไรแบบนี้ค่ะ สวยมากแล้วก็ไม่แพงด้วยนะ ต้นหนึ่งประมาณไม่ถึงสามร้อยบาทอะตีเป็นบ้านเราเนาะ พวกสับปะรดสีอะไรแบบนี้ก็จะสวยงามเหมือนกันค่ะ อันนี้กุหลาบหินนะคะ เดี๋ยวเราจะจับจองแล้วเราจะเอาไปปลูกที่บ้านเรา แล้วเราก็จะเอาไปเมืองไทยเนาะเพื่อนๆเนี่ย ใครอยากมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีดอกไม้พวกนี้แน่นอนเนาะเราจะแอบเอาไปนะคะ นี่ก็เป็นอันนี้อันนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเดหลีต้นเล็กเนาะเดหลีแคะค่ะ ก็จะสวยเขาจะ ที่นี่ก็จะทำเป็นไม้ดอกทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เราจำชื่อไม่ได้ที่เมืองไทยมีเนาะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะต้นละร้อยห้าสิบแต่ที่นี่ไม่ไม่แน่ใจว่าที่นี่ราคาเท่าไหร่ ที่นี่ราคาสิบหกยูโรก็ประมาณสี่ห้าร้อยบาทเนาะแต่เขาก็กอใหญ่มาก เนี่ยค่ะกอใหญ่มากค่ะนะ อันนี้เป็นเดหลีอันใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนู้นกันนะคะ ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นพันคล้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่ดอกเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆดูดิ สวยจริงเนาะต้นคล้าเนี่ยเขาทำแบบนี้เลยนะเขาแบบออกดอกมาเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะเพื่อนๆสามร้อยกว่าบาท สามร้อยแปดสิบอะสวยมาก มีน้องคนหนึ่งกำลังหยิบไปแล้วนะคะ อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นดอกหน้าวัวเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เดี๋ยวเราจะเอาไปนะคะ เนี่ยพวกนี้นะคะ อย่างเนี้ยค่ะเล็บคุดด่างเนาะของเขาจะออกด่างแบบนี้นะคะ ต้นนึงก็ตกประมาณร้อยบ้านเราเนาะสองร้อยสองยูโรกว่าๆอันนี้เขาเรียกเล็บคุดด่างเนาะ อืม สวยมากเลยค่ะ เล็บคุดด่างเนาะเขาจะใช้แค่มะพร้าวกับดินนิดหน่อยเองเนี่ยขุยมะพร้าวค่ะขุยมะพร้าวหมักเนาะอุ้ยดีจังเลย แล้วเขาก็จะชุ่มตลอดเวลาเขาคงจะไปแช่น้ำเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนู้นกันนะคะ เผื่อว่ามีบอนนะคะ อุ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆ ไข่มุกอันดามันนะคะ สวยมาก นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆยังไม่รู้จักก็คืออันนี้คือไข่มุกอันดามันนะคะ แล้วก็จะเป็นสับปะรดสีสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนด้านนู้นน้องที่มาด้วยกันเขาเห็นต้นอะไรด่างเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะพลูปะ นี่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 พลูไหม ใช่พลูน่าสนใจเนาะแพงเหมือนกันนะเนี่ยสิบสี่ยูโรนะ สิบเอ้ยไม่ใช่ดิสิบสี่สองยูโรเองคุณสองยูโรเก้าเก้าตกร้อยกว่าบาทเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกพลูอะไรสักอย่างบ้านเราค่อนข้างแพงนะเห็นเขาโพสต์เมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนๆ ถูกมากเพื่อนๆขาพลูเนี่ยค่ะ อืม ถูกมาก
ซื้อสี่พัน
ค่ะ ต้นนี้นะ ไม่น่าเชื่อว่าแพงเนาะ อันนี้ก็ประมาณหกร้อยอ่ะ คือเหมือนตุดหมูตุดหมาบ้านเราอะค่ะเพื่อนๆ แต่เขาเป็น เป็นเขาเรียกอะไร ด่าง
หมูสูตรหมา
ด่าง เป็นใบด่าง เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ แพงมากเลยเนี่ยค่ะ หกร้อยกว่าบาทเนี่ย น่า น่าเอาไปสะสมเนาะเนี่ย เขาเป็นใบด่างด้วยอะค่ะ
อันชลีนี่แม่จะไว้ไปไว้ห้องหนู
เอออันนี้ดีค่ะ
อันนี้นะ
อันนี้ถูกมากเลยนะหนู
พี่ว่าอันนี้ดีกว่า
อืม
อันนี้แหละไม่ด่า
อืม สวยมาก ด่างสวยมาก ด่างแบบจะออกเป็นเงินเงินนะคะ เวลาสะท้อนแดดเนาะ โอ้เพื่อนๆต้นนี้นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นเนาะเนี่ย อะไรเนี่ยใบสีเงินนะคะ ฟิโรเดนดอนอะไรเนี่ยค่ะ อุ้ยต้นละยี่สิบห้ายูโรค่ะน้อง กับพี่ตายแล้วเพื่อนๆดูดิ ยี่สิบห้ายูโรก็ตกประมาณสัก พันหนึ่งบ้านเราอ่ะ เนี่ยดูดิ สวยมาก เพื่อนๆค่ะ ใบสีเงิน ดูดิ สวยสวย เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนู้นกันค่ะ อันนี้นะคะฟิโรเดนดอนนะคะ ใบสีเงินนะคะ สวยงามมากค่ะ อุ้ยใบเขาก็สวยเนาะ ถ้าเป็นบ้านเรานะเพื่อนๆเนี่ย ราคาก็น่าจะหลายพันอยู่เนาะ ที่นี่ตกราคาเป็นพันเดียวเองเพื่อนๆขายดูสิ ใบเขาสวยมากเลยนะคะ เห็นไหม สวยจริง อันนี้ก็จะเป็นไม้ไม้ใบเนาะ โอ้อันนั้นสวยค่ะ อันนั้นอะไรคะ อันนี้เป็นเป็นไม้แขวนเนาะ
เฟิร์น ต้นลิปสติก
ต้นลิปสติก อ่า สวยมาก ดูดีมีดอกแล้ว อืม เอาไปบ้านเราได้ไหมเนี่ย เขาจะ เขาจะ เออเขาเรียกอะไรนะ เขาจะ ชำง่ายไหม
น่าจะ
เนาะ ชื่อดอกลิปสติก
ต้น
สวยงามค่ะ
กำลังหาช่อดอกนี้
เนี่ยให้ดูใกล้ๆเนาะ เขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ดอกลิปสติก อ๋อ อันนี้ที่บ้านเราขายกันอยู่ ต้นละห้าหกร้อยหรือแปดร้อยเนี่ย เราจำ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อะไรกินนะ เพอร์กิน เพอร์กินนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านเราก็โอเค แต่ที่นี่ก็สิบหกยูโรก็ถือว่าราคาสูงนะคะเนี่ย เบอร์กิน อันนี้ชื่อเบอร์กินนะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นกล้วยนะคะ ต้นละประมาณ สิบหก ยูโรบ้านเราเนาะ ก็สวยงามมากค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นกล้วยด่างหรือเปล่าเนาะแบบนี้ค่ะ อืม ก็ไม่แน่ใจเนาะ อาจจะเป็นกล้วยด่างก็ได้ แต่ทีนี้ที่นี่เยอรมันนะคะ เราก็ไม่รู้ราคาบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูเรื่อยๆนะคะ ว่าที่นี่เขาต้นอะไรที่สวยมากๆ แล้วก็ที่นี่เขาจะฮิตพวกไม้ฟอกอากาศกันเยอะนะคะ ช่วงนี้เมื่อก่อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเดินดูนะคะ เขาก็จะมีพวก ไม้ฟอกอากาศเยอะมากเลยนะคะ และอันนี้เนี่ยก็คือต้นพลูด่างนะคะ พลูด่างก็ราคาสูงนะคะ ที่เนี่ยที่บ้านเราถ้าพลูด่างธรรมดาจะไม่แพงขนาด นี้นะคะ อันด้านนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศเช่นกันนะคะ แล้วก็จะเป็นพลูด่างต้นใหญ่ๆค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วราคาก็ไม่ไม่แพงนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยก็ราคาก็น่าจะพอๆกันนะคะ เพราะที่นี่จะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีหมดเลยทุกอย่างนะคะเอ่อนี่นี่คือ กวักมรกตนะคะ กกใหญ่ๆนะ ราคาแพงกว่าบ้านเราโขเลยค่ะ อันนี้นะคะ ที่นี่กกหนึ่งต้นหนึ่งก็จะตกประมาณ ห้าหกร้อย นะคะ หรือว่าถ้าเล็กๆก็ประมาณ สามสี่ร้อย นะคะ เขาไม่มีเขาไม่มีมรกตกวักมรกตด่างแบบบ้านเรานะคะ เขาจะมีกวักมรกตเขียวๆนะคะ ก้านลายๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเป็นกักมรกต เอ้ย ถ้าเป็นกวักมรกตที่ด่างๆไม่มีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะสวยแบบนี้เลยนะคะของเขา เขาจะทำมาแบบแน่นมาเลยค่ะ แตกกอแน่นมาเลยนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็สวยงามเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเน้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ต่างประเทศเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะทำแบบสวยงามมาเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพง อันนี้นะคะ เหมือนกับเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นใบสี จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ฟิโรเดนดรอนนั่นแหละค่ะ เราซื้อไปแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะเอากลับบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือลิ้นมังกรนะคะ ก็จะเขาก็จะจัดไว้อย่างเงี้ยสวยงาม คนที่นี่เขาจะซื้อปุ๊บเขาจะไปตั้งที่บ้านเลยล่ะค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะแคคตัสนะคะ ก็ตของเขาก็จะจัดแบบสวยงามน่ารักนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตกประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทบ้านเรานะคะ ก็จะขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับ ต้นไม้เล็กๆพวกนี้นะคะ พวกแคคตัสพวกนี้ค่ะ ก็บางต้นเขาก็จะมีดอกสวยๆนะคะ แต่ว่าเป็นดอกปลอมนะคะเพื่อนๆ เขาจะเอาพวกดอกพลาสติกมาเสียบๆไว้เหมือนของจริงเลยค่ะ เราเคยซื้อไปแล้ว เราก็เอ๊ะ มัน มันทำไมสวยงามขนาดนี้ นานขนาดนี้ พอไปจับดูจริงๆแล้วมันเป็นของปลอมติดไว้ค่ะ เราก็คิดว่าของจริงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทั้งลิ้นมังกรอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะจัดใส่กระถางไว้แล้ว เราก็จะไปซื้อกระถางสวยๆ แล้วก็เอามาใส่ ก็จะดูงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะ เขาก็ ไม่ค่อยได้เอาเมล็ดไปเพาะกันค่ะ เขาจะมีแบบนี้ไว้อยู่แล้วค่ะ เพื่อที่จะเอามานะคะ ที่เอามาขายได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตลาดต่างประเทศนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือเขาใช้เหมือนใยมะพร้าวมาทำนะคะ เราจำเป็นไอเดียได้นะคะ เพื่อไปทำบ้านเราสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ ก็จะดูเหมาะสมมากๆเลยนะคะ เป็น เป็นที่แขวนนะคะ จากบ้านเราเป็นพลาสติกนะคะ ที่นี่เขาเป็นแบบนี้ค่ะ ดูงดงามจริงๆค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวกไม้ดอกต่างๆนะคะ เขาก็จะจัดเป็นกระถางเหมือนกันค่ะ สวยมากๆเลย อุ๊ย อันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่านะคะเขาใช้สเปรย์สีฉีดนะคะ ก็เลยดูสวยงามแบบนี้ ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นต้นธรรมชาตินะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เขาใช้สเปรย์สีเงินเงินฉีดนะคะ ก็เลยสวยขนาดนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้นะคะต่างๆ สวยทั้งนั้นเลย ก็จะมีพวกดอกกุหลาบด้วยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นนะคะ ที่สามารถปลูกด้านนอกได้นะคะ เขาก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับที่นี่แล้วนะคะ ดอกไม้ส่วนมากเขาจะจัดไว้สวยงามแล้วล่ะค่ะ และจะบอกว่าต้นนี้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ทั่วเมืองไปหมดเลยนะคะ หลากสีมากๆเลยค่ะ ที่บ้านเราเรียกผู้ละหงนะคะ อันนี้น่าจะผู้ละหงนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแน่ๆนะคะ แต่เยอะมากเลยค่ะ เยอะทั้งเมืองเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นไม้ดอกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูด้านนอกสุดนะคะ อันนี้จะเป็นต้นไม้พวกต้นไผ่นะคะ ก็จะมีเขาก็จะมีพระแบบไทยๆด้วยนะคะ เขาจะเอาไว้ประดับในสวนกันค่ะที่นี่ เขาจะนิยมเอาพระนะคะไปไว้ในสวนนะคะ กันเยอะหลายๆบ้านเลยค่ะที่เยอรมันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราพามาชมแค่นี้ค่ะ จริงๆแล้วเราจะมาหาบอนสีนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอนสีเลยค่ะ ได้แต่ดูต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราวันหลังเราก็จะไปหาดูที่อื่นนะคะ เผื่อเขาจะมีบอนสีให้เราได้เชยชมบ้างนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามเราแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับกับการปลูกต้นไม้ของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ